สวัสดีตอนเย็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาที่อ่าวทองคำครับผม เย็นนี้ลงไปดูอวนปลากุเลาไม่ได้ปลาสักตัวนะฮะตะกอนเยอะมากช่วงนี้นะติดอวน แทบสาวไม่ขึ้นนะ <laughs> จนอวนจมนะฮะ ติดลูกจากมาหนึ่งลูกนะฮะให้ดูลูกจาก ลูกจากนี่เขาใช้ทำอะไรนะฮะ ทางใต้จะมีน้ำตาลจากนะฮะ หอมอร่อยนะฮะ ถ้าทางภาคกลางเอาไปทำอะไรบ้างที่เห็นก็คือเอาไปทำขนมจากนะใบของต้นจากเนี่ยเอาไปทำขนมจากที่ย่างแล้วก็เนื้อกินอร่อยนะครับผมนะฮะ ลูกจากอ่อนๆก็กินอร่อยนะฮะเนื้อในกินอร่อยนะครับผม อันนี้มีหน่อแล้วสามารถเอาไปปลูกได้นะลูกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะนี่คือลูกจากนะที่พร้อมปลูกนะ เดี๋ยวผมก็เอาไป โยนไว้ในอ่างที่ในบ้านนะเธอก็จะงอกนะฮะอย่าให้ขาดน้ำจากนะถ้ามีน้ำเนี่ยไม่ตายนะเป็นไม้ที่อึดนะครับผมนะ ก็ทดลองถ้าเจอลูกอย่างนี้แล้วก็มีหน่อเนี่ยกรุณาเอาไปปลูกที่บ้านปลูกขึ้นนะครับผมปลูกในอ่างในท่อคอนกรีตก็ได้นะใส่ใส่ดินเข้าไปใส่อ่างเข้าไปสามารถโตได้นะครับผมที่บ้านผมปลูกไว้หนึ่งต้นก็โตละนะฮะแล้วผมปลูกไว้ที่ในคลองผมปลูกไว้หลายร้อยมาก <laughs> พอน้ำแรงๆน้ำมาเนี่ยน้ำพาไปหมดเลยครับผมไม่เหลือ นะครับผมนั่นการปลูกต้นจากในคลองไกลของผมนะล้มเหลวนะผมปลูกไว้เยอะมากนะครับผมผมเก็บลูกแล้วไปปลูกไว้นะก็ ถ้าจะอนุรักษ์ไว้เนี่ยก็ปลูกที่ไหนก็ได้ที่มีน้ำนะนะครับผมนี่คือลูกจากครับผมสวัสดีครับ